ขอโอกาส <coughs> ขอโอกาสครูบาอาจารย์เนาะ คณะสงฆ์ คณะแม่ชี นะ วันนี้เป็นวันที่31สิงหา 2565นะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะเป็นบุญเป็นกุศลทุกวัน ไม่เลือกการเวลาการทำความดีไม่มีการไม่มีเวลา เนาะ การบำเพ็ญ ตบะ หรือสติเนาะ ไม่เลือกการเวลาทุกอิริยาบถ นั่นแหละคือการพัฒนา เรียกว่าภาวนาเนาะ วันนี้ ก็จะมี ครูบาอาจารย์เพื่อนเก่า หลวงตาตั้งแต่สมัยบวชอยู่วัดปากกุงเนาะ ครั้งหนึ่งเนาะ ท่านก็ สึกไปแล้วก็ หลวงตาก็ไปตามมาบวชอีกครั้งหนึ่ง ครั้งที่บวชอยู่ปัจจุบันนี้ก็หลวงตาก็ไปตามเอาที่บ้านเลย เอามาบวช ท่านเป็นรอง รองผู้อำนวยการเนาะโรงเรียนตอนนั้นเออรี่ออกมา เนี่ยหลวงตาไพบูลย์เนาะ ท่านนี้เป็นเจ้าคณะตำบลสนามชัยอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เนาะ ก็ถือว่าเป็นเพื่อนเก่า ฮะ เป็นกัลยาณมิตรเก่าเนาะ ก็มาอยู่ด้วยกัน ตอนหลวงตาเป็นเจ้าวาดภูทำนกก็เห็นไปหาไปจังหันอยู่ พร้อมทั้ง ภรรยาเนาะภรรยา ถือว่า หลวงตา ถ้าพูด มาเป็น ลูกศิษย์ก็ได้เอาตรงๆเงี้ยเป็นลูกศิษย์ลูกหาคนหนึ่งเมื่อก่อนเพราะหลวงตาเป็นคนตามเอามาบวชนะ เป็นบวชให้ด้วยนะสมัยนั้นเนาะ ถ้าจะพูดก็เป็นอย่างนี้นะ ก็มีหลายคนนะ ในประเทศไทยนี้ที่หลวงตา บวชให้ตอนนี้ก็เป็นพระมหาเถระเป็นพระเถระ เยอะแยะเนาะ ส่วนหลวงตาก็มาบวชใหม่ ปี57นี่เองเนาะ ตอนนี้ก็มาเยี่ยม หลวงตาเนาะครั้งแรก ถือว่าเป็นครั้งแรกเนาะ ก็มาเยี่ยม ถามสารทุกข์สุขดิบตามภาษา ฮะ ก็ ยินดีมีความยินดีเนาะ สำหรับวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็ไม่มีอะไรมาก ไม่มีพิธีรีตองอะไรมากเนาะ ในวิถีของนักปฏิบัติ นะ ก็จะไม่ค่อยมี พิธีอะไรมากมายเนาะ ก็จะรู้ทางมวยรู้นิสัยกันดีนะ หลวงตา เคยเป็นเจ้าวาดหลายวัดสมัยก่อนเนาะสมัยก่อน เคยอยู่ด้วยกันมาเยอะเนาะ หลายถ้ำหลายเขาหลายจังหวัด นะ แต่ด้วยวิสัย ของหลวงตาเอง ไม่ค่อยจะ ได้ เข้าไปหา หมู่คณะเก่าๆเท่าไหร่ ฮะ พอบวชแล้วก็อยู่แต่ป่าอยู่คนเดียวอยู่อะไรไปประมาณนี้ตามวิถีชีวิตธรรมดา ของพระสิ้นคิดเนาะ แต่ถามว่า ตลอดเวลา 7-8 ปีนี้ที่หลวงตาเขามาบวชเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกับใครเลย จนถึงปัจจุบันเนี่ย นะ แต่ที่จริง หมู่คณะเพื่อนฝูงเนาะ ในประเทศไทยที่เป็นพระเถระนี่มีมากมาย แต่หลวงตา ท่านก็ไม่กล้าเพราะท่านเป็นครูบาอาจารย์แล้วมีชื่อเสียงมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ ก็เลยไม่กล้าที่จะไป <laughs> ทำความรู้จักท่านเท่าไหร่ <laughs> ก็รออยู่ สักวันนึงนะเพื่อนเก่าๆที่ห่างหายก็ไปหลายๆคนละทิศละทาง หวังว่าสักวันหนึ่งจะมารวมกันที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์มานั่งคุยกันคงสนุกน่าดูเนาะ นะ มารวมกันทุกคนทุกสายที่เคยรู้จักกัน นะ ก็คงจะสนุกเหมือนกัน จะได้รู้จัก กันหลายๆทำความคุ้นเคยกัน นะ เมื่อก่อนหลวงตาก็เป็นผู้นำ เป็นผู้นำ หมู่คณะ <laughs> จริงนะ เห็นอย่างเงี้ยเคยเป็นผู้นำ มาเยอะนะ <laughs> เป็น เจ้าอาวาสตั้งแต่พรรษา2นะหลวงปู่เนี่ยหลวงปู่ศรีมหาวิโรเนี่ย วัดปากกุงเนี่ย มอบให้เป็นเจ้าอาวาสตั้งแต่พรรษา2 หลวงตาเนี่ยนี่ก็อยู่ด้วยกันนะ รู้นะ หลวงตาจะเป็นคนพูดตรงมากไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็เลยไม่มีใครชอบเท่าไหร่ นะ เพราะเขาไม่ชอบความจริงนะ ส่วนมากเขาจะชอบพูด หวานหวานนะ คนโยมก็ตามมาเนาะ ยังว่าแหละ นะ โคนันทิวิสารเนี่ยเนาะชอบพูดหวาน แม้แต่สุนทรภู่ก็เคยพูด สีปาดอย่างเงี้ยเนาะ อัน อ้อยตาลหวานลิ้นอย่างสิ้นซาก อารมณ์หวานลมปากหวานหูไม่รู้หายนี่ คนเราก็จะชอบ น้ำคำมันหวานเนาะ แต่หลวงตากลับไม่มี ต้องกินน้ำตาลกินของหวานก็ไปมากๆแล้วล่ะตอนนี้ ก็จะให้หวานเท่าไหร่ <laughs> แต่คงเป็นไปไม่ได้เพราะนิสัยเนาะ แก้ยากสันดาน สันดานหลวงตาแก้ยากไม่มีใครหรอก ปล่อยให้เป็นอย่างเงี้ยเนาะดีแล้วเนาะจึงไม่แป้ว <laughs> จริงไหมแอน ปล่อยเป็นอย่างเงี้ยเนาะ เมื่อวานนี้ก็มี เพื่อน เป็นคนไต้หวันนะ เพื่อน พูดไทยมันก็ชัดเนาะ ร่วมสร้างกุฏิอีกสองหลังเนาะสาธุนะ คนนี้ เขาบอก เขาเกลียดคนสูบบุหรี่มาก เกลียดที่สุดแบบ แต่พอเห็นหลวงตาสูบบุหรี่กับน่ารักเขา <laughs> รับได้เขาบอก <laughs> โอ้มันเรื่องอะไรมันถามเมื่อวานพูดภาษายังไม่ชัดเลยนะ <laughs> ขนาดมันอยู่ต่างประเทศนี่กินบุหรี่หลวงตาหอมไปถึงนั่นเลยมันบอก <laughs> มันว่ามันคืออะไรมันถามเมื่อวานเนี่ยเราก็เลยตอบว่า มันเป็นอุปทานตัวนึงเนาะที่ใจมันน้อมไปมาก ใจนี่สำคัญนะใจนี่สำคัญ จิตใจนี่สำคัญ ไม่มีอะไรปิดบังจิตใจได้เนาะ หลวงตาพูดอยู่ตลอด มีความมืดมิดปิดไม่ได้อยู่สามประการ ประการหนึ่งดวงอาทิตย์ ความมืดปิดไม่ได้ ประการที่สองดวงจันทร์เนาะนี่ความมืดมิดปิดไม่ได้ ประการที่สามความจริงนะความมืดมิดปิดไม่ได้ การเอาชนะความโกหก เอาชนะความไม่จริงเนี่ย ก็คือเอาความจริงนี่แหละนะ <laughs> นะ เพราะฉะนั้นนะ บุคคลใดนะที่คิดว่ามีความลับในโลกนะบุคคลนั้นเป็นคนที่โง่ที่สุดนะ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าก็บอกความลับไม่มีในโลกนะ ความลับไม่มีในโลกนะเพราะฉะนั้นนะ ความจริง นะไม่มีอะไรปกปิดได้ นะ ผู้ใดโกหก โกหกโกหกเขาเรียกโมฆะ โมฆะ โมฆะบุรุษ คำว่าโมฆะบุรุษเนี่ย มันรวมถึงครอบคลุมไปด้วยไปที่ผู้หญิงด้วยนะ เพราะว่าคำว่านี่เป็นคำกลางๆนะ ธรรมะ โกหกเป็นโมฆะ คำพูดทุกอย่างก็จะเป็นโมฆะไปด้วยนั่นแหละเขาเรียกว่า โมฆะบุรุษนะ เมื่อคนโกหกเรียกว่าเป็นโมฆะเนาะ อะไร โอ้โห ตักปัญญัง ปานบังคับนกหอนะ ไม่ออกบังคับนกหอ มัก เห็ดสมปะน้อย สมปะใหญ่กินกูมือ สมปะนิน นะ นี่แหละธรรมะมันไม่มีอะไรหรอก ศีลก็คือตัวหิริโอตตัปปะ นะ ความละอายแก่ใจเนาะ ความเกรงกลัวต่อบาปมันเป็นแม่บทของศีล นะ ส่วนธรรมก็คือใจ มีสตินะแนบอยู่กับลมหายใจนั่นนั่น ไม่ได้เห็นอย่างอื่นหรอก เห็นอะไรล่ะเห็นตัวเองรู้สึกตัวรู้สึกตัวไม่ใช่ไปเห็นข้างนอก เห็นข้างนอกเป็นสมุทัย นะเห็นข้างในเป็นมรรคเนาะ เพราะฉะนั้นเห็นความรู้สึกนึกคิดตัวเองคิดดีก็รู้คิดชั่วก็รู้เนี่ยอย่าไปดีไปชั่วกับมัน นะเนี่ยเขาเรียกว่าเห็นธรรมเนาะ ไม่บักเจ้ามาบ่เจ้า บังคับนกหออย่างมาวะ เบ้ยดาบเจ้านะ โชเฟอร์ของคำนกหอ มันเป็นตำรวจ แล่นอยู่บนเมือเป็นรับใช้ประชาชนนี่ดีมาเต่า มาเต่า สาธุการน้ำเด้อเนาะ ขอสาธุการน้ำเมชีเนาะตื่นแต่เด็กๆมาเห็ดกับข้าวกับน้ำใส่จังหันเนาะ ขออนุโมทนาครูบาอาจารย์ที่บิณฑบาตมาสู่พวกเขากินเนาะ ขออนุโมทนากับญาติโยมที่มารวมถวายจังหันนำ นะ เป็นบุญเป็นกุศลนะ เป็นกำลังจิตกำลังใจเนาะบุญเนี่ยเป็นกำลังจิตเป็นกำลังใจ ให้กำลังใจเจ้าของเด้อ ใจนี่สำคัญ บ่ได้เห็นแนวอื่นเนาะเห็นใจนี่แหละ นะ บ่ได้เห็นแนวอื่นเห็นจิตเห็นใจตัวเองนี่แหละ เห็นธรรม คำว่าธรรมทุกข์มันเกิดตรงนี้ ชั่วมันเกิดตรงนี้ดีมันเกิดตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้น รีบขวนขวายเจริญสติฝึกสติเนาะ ผู้มีสติเป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้เจริญเนาะ ไม่มีอะไรหรอก อย่าไปแก้ใครเลยเนาะแก้ที่ใจตัวเองนะเนาะ หลวงตาก็ ให้กำลังใจ ยุติธรรมยุติธรรมยุติธรรมยุติที่ตัวเอง อย่าไปยุติที่คนอื่น ในฐานะ ต้องยุติที่ตัวเราเองนะ ใครจะด่าใครจะว่าใครจะเหยียบใครจะข่มใครจะย่ำต้องยุติที่ตัวเราเองให้เขาย่ำเถอะ ให้เขาเหยียบเถอะเนาะเราเป็นแผ่นดินซะ เป็นแผ่นดินนะ เปรียบทำใจพระพุทธเจ้าบอกอานนท์ เห็นไหม นี่ก็ไถนาเห็นไหม เหมือนแผ่นดินนะ เขาที่ไถไปกะยานะ เขาที่เหี่ยวใส่ขี่ใส่กะยาเขาถอสันนะพระพุทธเจ้าสอนเหมือนแผ่นดินนะ นะ นะ หลวงตาก็ ไม่รู้จะทำยังไงเนาะบางทีก็ได้แต่พูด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 อย่างเงี้ยเนาะ มีหน้าที่พูดพูดแล้วก็กินแล้วก็นอนอย่างเงี้ยนะ หลวงตาก็ นะ แล้วแต่ พวกเราโตๆกันแล้วเนาะ ระมัดระวังจิตใจตัวเองด้วยทุกๆคน บางทีก็ ไม่ค่อยระมัดระวังกันนะ นักภาวนาต้องระวัง รักษาตัวเองเหมือนรักษาคนอื่น นะ พอคนหลงเถื่อมันก็มักย่องเลยเนาะคันดาเนี่ยก็บ่มักเลย <laughs> ใจไม่ด้านพอท่านเพ่งอริสมัน <laughs> นะ อ้าวตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปูราปาริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตัง ตุมหังกิปะเมวะจมิจันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดบนรโส ยะถามณิโสติลโชยถา อภิวานาสีริสนิจังมุทาปจายิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังบาลังสาธุไว้